ป้าโทรหาไอ้นิ่มติดต่อมันแต่เมื่อคืนบ่ทันได้อยู่นี่ แต่ว่านี่ก็มีเสียงดังอยู่ข้างในมันคือบ่รับสายวะ
เดี๋ยวไปตามคนมาซอยเด้อค่ะ
จ้า อีนิ่ม นิ่ม นิ่มเอ้ย ไปไสของมึง นิ่ม อุ้ย นอนนี่ยังมาหลายแท้ อีนิ่ม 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 นิ่ม นิ่มตื่นแม่ไอ้นิ่มมานอนหยังอยู่นี่ นิ่ม นิ่ม นิ่มมาสายแม่มาสายมาเร็วๆไอ้นิ่มเป็นหยังเร็วๆนิ่ม นิ่มมาตายก็เพราะป้า